คุณพ่อชื่อนายประเทืองด้วงต่ายนะคะ อายุ หกสิบแปด ปี ทำงานเป็นเกษตรกรค่ะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดบึงกาฬนะคะ ก่อนหน้านี้คุณพ่อมีปัญหาด้านสุขภาพค่ะ ไปหาหมอเป็นประจำนะคะ คุณพ่อก็จะเหนื่อยบ่อยๆ ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว เวลาทำงานก็เหนื่อยง่ายค่ะ จนต้องไปหาหมอ แล้วคุณหมอบอกกับคุณพ่อว่าคุณพ่อเป็นไตเสื่อมระยะที่สามค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มียารักษานะคะ คุณหมอได้แต่แนะนำว่าให้กินน้ำบ่อยๆ คุณพ่อก็ทำแบบนี้เป็นประจำ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ หนูตอนนั้นหนูก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็เรียนอยู่ที่กรุงเทพ ก็ได้ศึกษาในเน็ตดูลอง search ดูใน Google ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยในการฟื้นฟูในเรื่องไต หนูก็ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ชื่อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอูมินะคะ เขาบอกว่าช่วยในการฟื้นฟูไต ก่อนหน้านี้คุณพ่อก็ สุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้วค่ะ ก็เลยลองสั่งซื้อมาให้คุณพ่อทานดู จนครบประมาณสามกล่องพอดีเป็นช่วงที่คุณพ่อต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วค่ะ ได้สามกล่อง ต้องไปหาคุณหมอ คุณหมอก็เลยตรวจค่าไตดู แล้วค่าไตผลที่ออกมานะคะ คุณหมอบอกว่าค่าไตคุณพ่อดีขึ้นเยอะมากๆเลย คุณหมอก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงค่าไตดีขึ้น ก่อนหน้านี้คือมีเอกสารอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าค่าไตอยู่ประมาณเท่าไหร่ เกินห้าสิบไปแล้วค่ะ อยู่ระยะสาม พอหลังจากที่คุณหมอบอกว่าค่าไตของคุณพ่อดีขึ้น ก็เลยสั่งให้คุณพ่อทานเป็นประจำค่ะ ทานมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็ได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ สุขภาพคุณพ่อก็ดีขึ้นค่ะ เวลาไปทำงาน เวลาไปกรีดยางก็ไม่เหนื่อยบ่อยๆ จากที่ไปหาหมอเป็นประจำก็ไม่ได้ไปบ่อยเหมือนแต่ก่อน คุณพ่อก็เวลาหลับ เวลาปัสสาวะอะไรก็ดีขึ้นเยอะเลย ดียังไงบ้าง
ดีมากครับ ขอขอบคุณลูกมากเลย ผมได้ทานตัวนี้ทานแล้วไม่ยากครับเรื่องทาน ทานรสชาติจะออกส้มนิดๆแล้วหวานหน่อยๆ ทานได้ไม่มีปัญหาครับ ทานได้ดีมาก ขอบคุณลูกสาวที่ซื้อมาให้ผมทานอูมิดีครับ ลองทานดูครับ
ตัวนี้ก็หนูก็คิดว่าจะสั่งให้คุณพ่อทานกินเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเห็นผลดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่คุณพ่อเป็นไตระยะสามมาคุณพ่อก็ไม่ได้ทานยาตัวไหนเลย กินแค่อาหารเสริมตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณพ่อก็จะได้ไปตรวจสุขภาพประจำปีอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะให้คุณพ่อไปตรวจดู แล้วก็จะส่งค่าไตไปให้พี่พี่พี่แอดมินได้ดูนะคะ ว่าคุณพ่อค่าไตดีขึ้นยังไงหนูชอบตรงที่พี่แอดมินแกจะให้คำปรึกษาเป็นประจำ ก่อนหน้านี้ตอนที่สั่งไปให้เราส่งค่าไตไปให้ดูว่าค่าไตเราเยอะแค่ไหน ต้องกินแบบไหน ต้องกินวันละเท่าไหร่อะไรอย่างนี้พี่เขาก็แนะนำมาดีมากๆ หนูก็จะสั่งให้คุณพ่อทานกินเรื่อยๆค่ะ หนูแนะนำนะคะ ใครที่เป็นโรคไตนะคะ แนะนำให้ทานตัวนี้เลยค่ะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องไตนะคะ ช่วยฟื้นฟูไตได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ